สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับพวกเรา
ห้องซ่อนติ่
เย้
ง
วันนี้กลับมาอีกแล้วกับวงนี้ นั่นก็คือ
iKON
คือครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำ React MV เพลงทันตาราไป
อืม
แล้วก็ได้การตอบรับที่ดีมาก
อืม
มีพี่ๆ iKONIC มาบอกเราหลายคนว่าเดี๋ยวจะมี comeback อีก
เออเป็น comeback จริงๆก็คือ
เออ
comeback จริง้ๆซึ่ง
วันนี ที่ชื่อเพลงว่า You
ใช่ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเหมือนเป็น pre-release ปล่อยออกมาก่อนเนาะ
อืมใช่
เราก็ขอบคุณ iKONIC ที่มาบอกมาก
ที่มาบอกมาก
เพราะว่าไม่งั้นอาจจะพลาดไปได้นะคะ
ใช
ซึ่ง่วงดีๆแบบนี้เราก็ไม่ควรที่จะพลาดเนาะในการมาทำ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ iKON ก็เป็น comeback ชื่อเพลงว่า
อืม
U นะคะก็ยังไม่ได้ดูอะไรมาเลย
อืม
หรือ teaser หรืออะไรก็จะมาดูสดๆตอนนี้
ใช่ แต่เป็น first impression เลยอ่ะ
เป็น first impression เลยว่าอะไรยังไงนะคะ
อืม
อืม
ไป
ไม่รู้ว่าเปิดมาเป็นแบบเสื้อบาสปะ
อุ้ยใครนอนอ่ะ
ภาพ iKON เวอร์
อุ้ย Bobby
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> Bobby นอน
อุ้ย
อุ้ยเพลงดีอยู่นะ เปิดมาฮิตหูเลยนะ
อุ้ย เออ
อุ้ยแล้วเปิดมาจึ้ง้ว่า
โอ เปิดมาจึ้งมาก
อุ้ย คนนั้นน่ารัก
เธอ iKON อายุเท่าไหร่19หรอ
พอดูเด็กมากนะ
เออเด็กมาก โอ้โหจินฮวานน่ารักมากเลยอะ
เนาะ นี่ฉันชอบคนเนี้ย น่ารักจังเลย
โอ้โหเสียง
อืม
เออ
อุ้ยมีความแบบเพลงมีความทะเลนอะ
vocal Bobby
งงมาก
โอ้ยเลิศ
โอ้
เออ
เคยฟังแต่แบบเขาแรปเนาะ อะไรอ่ะ
รถขีดเหรอ
อุ๊ยควันขึ้นเลย
ฮะ
<laughs> ยังไม่ออกไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหน อ๋อ
โอ้โหเพลงดีมาก
อุ้ยแล้วแบบเพลงไม่หนักมากอ่ะดูแบบ feel เข้ากับช่วง
จริง
summer อยู่
อุ้ยค่ะ
เฮ้ยถ้าสามารถเต้นตามได้นะ
จริง โอ้โห มันเป็นกลุ่ม
เออเพลง feel มาก
เป็นกลุ่มวัยรุ่นไปเที่ยวกันแล้วเจออุปสรรคก็คือเยายรถพัง
เออ
เยายรถก็คือ
โอ้ยเอ็นดู
ปั่น
อุ้ย
MV น่ารักมาก
จักรยาน
โอ้วัยรุ่นเมกามากเติมน้ำมันเองหนึ่ง
เออ
อุ้ย
ความไฟแดงนั้นนะ
โอ้โหเพลงดีเพลงดีมาก
อื ม ฝนตกข้างหน้า
ที่จะเจออุปสรรคอะไรอีก
อ๋อ แต่ตรงที่นางอยู่ไม่ตกนะ
เหมือน
ฝนตกไม่รู้ป่ะ
เหมือน feel ไม่ได้แก้ชงหรือเปล่า
เออ เออ
<laughs> จะไปเที่ยวแล้วเจออุปะ
เออ อุ๊ย
โอ้ยมีความ campfire
อื ม ฉันชอบฮุกอ่ะ
เพลงแบบทำนองน่ารักมากอ่ะ
จริง ปกติ iKON จะมาหนักๆอ่ะ
All me for you
อันนี้ดีมาก
All me for you
นุ้ย
Ju-ne น่ารักเธอแล้ว Ju-ne ทำหน้านิ่งตลกมาก
อ่ะ
อ่ะ
เอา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 
อ้าว ลืมมักเด้
อุ้ย อุ้ยพองานเฟสเหรอ
อุ้ยดูแบบมางาน festival เวอร์
จริง
อุ้ย
วายแล้วชีไปแปะมือคนอื่น
สาวสาว
ธงมาแล้วธง iKON
อุ้ยฉันชอบสร้อยมาก
สร้อยอ่ะเธอ
เออ
หืม
อุ๊ย อยู่ดีๆ เปลี่ยนมางี้เลยขึ้น stage โอ้
โอ้ ก็คือเดินทางมางานเฟสของตัวเอง
งาน festival เทศกาลดนตรีแล้วก็มาขึ้น stage เลิศมาก
อุ้ยทุกอย่างคือเหมาะกับเดือนช่วงนี้มากเลยอ่ะ
จริง
All me for you
summer ทำใจมาก
เราเพลงดีมากนะ
อุ๊ย มาสคอตเหรอ หมี
อุ้ย ฮุกดีท่าเต้นเต้นง่าย
โอ้
ว้าว
อลังเวอร์
อุ้ย
อุ๊ย
บงนะ
โอ้
ปง
บงของวง
ตบมาสักที
อุ๊ย อะไร
ว้าย
อ๋อ เป็นเครดิต ฉันบอกเลยว่าฉันประทับใจเพลงนี้มาก
จริง
อืมพี่ชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงทันตรายกะเออ
คือ เพลงใช่ เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันมีความติดหูมากกว่า
เออ
มีความแบบ fresh อะ
อืม
คือตันตลาอาจจะยังมีความแบบหนักอยู่นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงยังมีความออกแนวฮิปฮอป
อืม
มากกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยออกเป็นเพลงแบบเพลงป๊อป เพลง summer
อืมเพลงแบบฟังง่ายเข้าถึงง่ายเลยอ่ะ
เออ
จริง
จริงเข้าถึงง่ายจริงนะ
แล้วฉันก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าปกติiKON เนี่ยเขาจะมาหนักตลอด
อืม
อืม
มาฮิปฮอปหนักๆตลอด แต่ว่าอันเนี้ยมาแบบเฮ้ยเธอเหมือน
คือขี้เล่น
น่ารัก
เออ
คือ summer
น่ารักเลยอ่ะ
เหมือน
festival
เหมือนบอยแบนด์ day ใหม่อายุ19ปี
เออมีความสดใส
เออ
เออ
มาก
คือทุกคนแบบดูเด็กดูคือเป็นกิจกรรมแบบเด็กอะเด็กวัยรุ่นอะเออ
กลุ่มวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นอเมริกาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ที่แบบเดินทางไปซึ่งอันนี้ก็คือแบบ life cycle ของวัยรุ่นอเมริกาเลยก็
อืม
อืม
คือแบบมีความเป็นรถหนึ่งคัน
อืม
อืม
เออรถโฟล์กอะไรอย่างเงี้ยแบบไปกับเพื่อนๆรถก็อาจจะมีบงบ้างอะไรบ้าง ไปเติมน้ำมันเองนู่นนี่นั่นไปงานเทศกาลดนตรีอย่างเงี้ยคือมัน
อืม
อืม
ก็จะเป็น feel แบบวัยรุ่นอเมริกาเลย
อืม
อืม
มาถึงฉากที่ประทับใจของแต่ละคนฉันชอบฉากตลก
โอ้คือมัน
<laughs> ฉัน
MV นี้คือมันมีความตลกมีความขี้เล่นมากอ่ะ
จริง ฉันชอบฉากที่ลืม Ju-ne
เอ
โอ
อกำลังยืนคุยแล้วก็เอาไปแล้ว
้ เออคือแกไม่คอยเกิน
คือมันตลกอ่ะ มันฮามากแล้วด้วยความแบบเป็น Ju-ne อ่ะ Ju-ne จะมีความแบบตลกหน้าตายอ่ะเธอเออ
อืม แบบโกโก้อ่ะเออ
ตอนตลกหน้าตายแล้วแบบพี่ๆลืมอะไรเงี้ย แล้วมันก็ตลกมาก
เออ ส่วนฉันชอบเออฉากที่แบบขึ้นเวทีใช่ปะพอจบจาก
มีฉากไหนอีกไหม อืม
อืม
เวทีแล้วมานั่งแคมปิ้งด้วยกันเออฉันชอบอันนั้น
อ๋ อ ย่างมัชเมลโล่ไหมหนึ่งไม้
อืม
ส่วนตัวเนี่ยฉากที่ชอบคือฉากที่เหมือนแบบตอนขับรถไปถึงงาน festival แล้วอะมันทำให้ฉันอะนึกถึงงานโคเชล่าอะไรเงี้ย
โอ
เออ
มันดูเป็น feel โคเชล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันดูมีความแบบพบปะแฟนๆอะไรอย่างงี้เออก็เลยชอบฉากนั้น
อืม จริงแล้วแบบ iKON อะเนาะก็เป็นวงที่แบบ
อืม
mass แต่ว่าคือเขาจะ mass ในด้านของการทำเพลงฮิปฮอปไง
อื
แต่
เออ
ม
พอเป็นเพลงอย่างเงี้ยก็เลิศนะแล้วก็รอดด้วยแล้วก็ฉันจะโหลดเก็บไว้ฟัง
เออ
กลายเป็นว่าพวกเราชอบกันนะ
อืม
ฉันชอบนะ
อืมซึ่งมันเซอร์ไพรส์มาก
เออ
จริงฉันชอบช่องนี้มากคือฉันเป็นคนชอบฟังเพลงประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วพอออกมาเป็นเงี้ยเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์ก็คือได้ฟัง vocal Bobby ด้วย
เอองงเหมือนกัน
อืม
เออคือ
ถ้าเราแบบไม่ได้ตามเขาแบบจริงจังมากไงก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ฟังแบบ
ใช่ เรา
side track เออก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้
เราไม่ได้แบบตาม iKON จริงจังขนาดนั้นส่วนมากอะเราจะฟังเพลงโปรโมทเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะมีบ้างบางเพลงที่แบบไปตามฟังอะไรเงี้ยแต่คือ part ตลอดมาที่เราเป็นติ่งเกาหลีเนี่ยเราเห็น Bobby แบบออกโชว์มีอย่างเงี้ยได้
อื
อืม
แชมป์โชว์มีหรือว่าแบบแต่รายการที่แบบแข่งมาเพื่อเป็น
ม
iKON อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็จะเห็น Bobby ใน part ของการเป็นแรปเปอร์มาตลอด
อืม
แล้วเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่า vocal ก็เลิศอะแล้วก็แบบไปรอดอะ
อืม
แล้วฉันก็ชอบฉันยืนยันว่าฉันชอบเพลง song นี้มากแล้วฉันก็จะโหลดไปฟังแล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยพี่ๆ iKONIC stream เพราะว่าพี่ๆ iKONIC เป็นคนที่เตือนเรา
เออ น่ารักมาก
เออ
เตือนเราว่ามีอีกนะคะและทำให้เราได้เจอกับเพลงดีๆแบบนี้
ใช
อืม่ ซึ่งเนี่ยมีฉากที่ชอบอีกฉากหนึ่งก็คือตอนจบแบบจบเลยอะที่มันเหมือนแบบเป็นภาพแบบมุมสูงแล้วมันแบบมีแท่งไฟของ iKON อะไร
อ๋อเป็นพลุ มีพลุมีอะไร
อ๋อ
เงี้ยเออก็เลยชอบฉากนั้นรู้สึกว่ามันน่ารักดี
รู้สึกว่าแบบมัน remind ถึงคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย
อืม
พูดถึงอะไรแบบนี้เราขอพูดถึงความประทับใจหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยไปคอน Kpop Master มาด้วยซึ่ง
อืม
อืม
มันเป็นคอนรวมนะคะที่จัดที่ไทยเมื่อปีที่แล้วศิลปินก็มี Ygมี ATEEZ แล้วก็มี iKON
อื
ซึ่ง
อืม
ม
เราอะไปเพื่อไปดู ATEEZ แต่ว่าคือเข้าคอนแหละเนาะมันก็ต้องได้ดูครบทั้ง3
ใช่ใช่
อืม
ที่มาเนี่ยก็คือเราประทับใจมากกับทุกคนเลยแบบอย่างของ Yg เราประทับใจเรื่องเสียงของ ATEEZ ก็คือที่เราติ่งอยู่แล้วอะเรา bias 100% แต่
อืม ใช่
iKON อะเธอฉันเพิ่งจะเคยแบบคืออยู่ในการแสดงของ iKON แล้วแบบว่าโหคือตอนที่เข้าไปอะพี่คือ iKONIC เขาก็จะมีวงของเขาใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้วเขาก็ใจดีแบบบางครั้งเขาก็จะไม่เปิดเพราะว่าเขาอยากให้แบบแสงไฟวงอย่างเงี้ยมันก็เป็นของวงนั้นๆ
อืม ของวงที่ขึ้นแสดงอะไร
อ๋
ใช่เพราะว่า
อย่างนี้
อ
iKONIC เขาก็บอกว่าคือแท่งไฟเขาเปลี่ยนสีไม่ได้
โอ
อ๋อ
้
พอเปิดมันก็จะเป็นสีแดงอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอาจจะไม่อยากกินซีนอะไรเงี้ยแต่พอ iKON ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วโหทั้งหอเธอ
อืม
อืม
รวมทั้งอากาเซ่
ขนลุกบ่พูดแล้วก็ขนลุกเลยอ่ะ
รวมถึงอากาเซ่แล้วก็เอทีนี่เนี่ยช่วยกันเปลี่ยนแท่งไฟเป็นสีแดงโหคือมันแบบ
อืม
อุ้ยคนหัวลุกหมดเลย
อุ้ยนึกสภาพแล้วแบบอยากไปอยู่ตรงนั้นเลยอะโทมันต้องดีมากแน่ๆอะ
ใช่ ฉันหันไปอ่ะแบบโหมัน
ทุกที่คือสีแดง
ใช่แล้ว iKON แสดงโคตรเก่งอ่ะแบบ entertain เก่งเชี่ยเชี่ยคือต้องใช้คำนี้ entertain เก่งเชี่ยเชี่ยเลยแล้วแบบแต่ละคนน่ะตัวจริงคือแบบโห ร้องสดเต้น
อืม
อืม
โห Bobby แสดงจนลื่นอ่ะเธอโอ้โหสุดๆมากคือแบบประทับใจมากมันฉันพูดแบบฉันหันไปพูดกับเพื่อนเลยมึง
อื ม
iKON เล่นคอนเก่งมากอ่ะคือถ้าเกิดว่ามีคอนเดี่ยวอะไรเงี้ยอาจจะมีอยากมีโอกาสที่แบบได้เข้าไปดูมากกว่าเป็น
อืม
อืม
คอนรวมเพราะว่าคอนรวมก็ได้ดูไม่กี่เพลงอะไรอย่างงี้
ใช่
โอ้โหแล้วเพลงที่ขนมาคือแบบดีมากเป็นเพลงที่เรารู้จักทั้งนั้นเลยแบบโอ้โหเลิศเลิศมากจริงเป็นความประทับใจส่วนตัวเนี่ยพอเธอพูดถึงแท่งวงขึ้นมาคือนึกถึง
อืม
moment นั้นเลยที่แบบหันไปแล้วแบบโอ้ทั้งฮอลแม่งสว่างวาบอะแต่ฉันนั่งข้างๆ
เออ
iKONIC เธอแล้วเขาก็หันมาแบบ
<chuckles>
<laughs> เข้าใจความรู้สึกเลยอะ
กับฉันแล้วก็แบบโบกโบกคือแบบสนุกมากทั้งแฟนคลับทั้งศิลปินคือสุดๆ
เออ
energy ถึงอะไรดีมากก็สนุกมากแต่ว่าแบบภาพจำของเราอะคือ iKON ก็จะเป็นมาประมาณนั้นไงก็อาจจะมีแบบ
อืม
Love Scenario เนาะนิดๆหน่อยๆที่แบบจะ
โอ้
อืม
ย
เป็นเพลงเบาๆบ้างแต่ว่าอันนี้มาเป็นป๊อปอย่างนี้สดใส Summer Boy ก็ชอบชอบมาก
อืม ถูกใจ
ฉันว่าเพลงนี้ก็น่าจะฮิตตามกับเพลงนั้นไปนะ
จริงฉันว่าอาจจะ mass ใน
อืม
TikTok นะเนี่ยเพลงเนี้ยจะเอาไปื
อ ม
อืม
ทำ speed up เลยทุกคน
ก็จบไปแล้วนะคะกับการทำ reaction ของพวกเรา 3 คนเนาะแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม iKON นะคะ แล้วก็พวกเราด้วยห้องซ่อนติ่งสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อย่าลืมไปติดตาม iKON นะ